ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้เรามาร่วมสนุกกันแล้วนะคะสำหรับหุ้นละพันวันละกองเกมทายหุ้นลุ้นสนุกแถมได้ความรู้ค่ะเป็นประจำทุกวันศุกร์นะคะจะพิเศษหน่อยเพราะว่าเราจะนำหุ้นจากต่างประเทศเนี่ยมาให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันซึ่งหุ้นในต่างประเทศที่ว่านี้ก็ไม่ได้แบบว่าโอ้โหไกลไม้ไกลมือนะคะเรารู้จักแน่นอนเพราะว่าเป็นหุ้นที่ทางบลจ.วันเนี่ยเลือกลงทุนด้วยอย่างวันนี้นะคะหุ้นที่จะนำมาให้คุณผู้ชมทายกันเนี่ยอยู่ในกองทุนเปิดวัน UGG ซึ่งหุ้นในกองทุนนี้จะเห็นว่าบริษัทส่วนใหญ่ที่ไปลงทุนก็จะเป็นเมกะเทรนด์ระดับโลกคำใบ้มาเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมหุ้นตัวนี้คำใบ้ที่ 1 เขาดำเนินธุรกิจเป็นแพลตฟอร์มขายสินค้าออนไลน์ คำใบ้2มาเลยแล้วกันค่ะ ผู้ก่อตั้งเป็นมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในโลกนะคะบริษัทอะไรแล้วก็คุณคนนี้เนี่ยรวยที่สุดในโลกติดกันมา3ปีแล้วจากการจัดอันดับนะคะคำใบ้ที่3มาเลยค่ะแน่นอนว่าพอเป็นบริษัทระดับโลกแล้วนะคะมูลค่าของบริษัทเกิน1ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐใหญ่มากเรารู้จักนะคะเป็นแพลตฟอร์มการค้าการขายสินค้าออนไลน์นี่คือ3คำใบ้ที่จะนำไปสู่เฉลยท่านที่ตอบถูกนะคะจะได้รับ Fun Gift Card นะคะที่สนับสนุนโดยบลจ.วันซึ่งก็เป็นมืออาชีพนะคะที่ช่วยจัดการกองทุนอย่างครบวงจร Activate Opportunities นั่นเองนะคะรับไปเลยกองทุนรวมมูลค่า 1,000 บาทจากบลจ.วันนะคะวันนี้เป็นหุ้นต่างประเทศนะคะระหว่างนี้คุณผู้ชมส่งคำตอบเข้ามาได้ใน LINE แอดของ Money Chat นะคะจะพิมพ์ชื่อเป็นภาษาไทยหรือว่าหุ้นภาษาอังกฤษก็ได้แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าไม่อยากพลาดทุกๆข้อมูลอัปเดตด้านการลงทุนอย่าลืมสแกน QR Code หน้าจอแอดไลน์ของบลจ.วันไปด้วยนะคะ กองทุนนี้นะคะก็ชื่อว่าเป็นกองทุนที่มีนโยบายนะคะแล้วก็มองเทรนด์สำหรับโลกอนาคตที่มันจะเติบโตไปตามกระแสของเทคโนโลยีนะของการสื่อสารในโลกยุคใหม่และแน่นอนว่าพอพูดถึงแพลตฟอร์มการค้าการขายออนไลน์ชั้นนำมีเจ้าของเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นหุ้นละพันวันละกองประจำวันนี้ได้แก่ ซาวมันแบบยิ่งใหญ่มากคุณผู้ชม บริษัท Amazon.com นั่นเองค่ะ Amazon.com เจ้าของก็คือคุณเจฟ เบซอสนะคะก็เป็นผู้ที่ได้ชื่อว่าร่ำรวยที่สุดของโลกนะคะ Amazon.com จุดเริ่มต้นก็มาจากขายหนังสือแต่ก็ผันตัวเองนะคะก่อร่างสร้างตัวมาปัจจุบันก็เป็นแพลตฟอร์มในการขายสินค้าออนไลน์ขนาดใหญ่นะคะแล้วก็เป็นหนึ่งในหุ้นที่กองทุน One UGG เนี่ยเข้าไปลงทุนด้วยนะคะโอกาสการเติบโตมีค่อนข้างมากเลยทีเดียวในอนาคตนะคะแล้วก็ยินดีกับคุณผู้ชมที่ ตอบคำถามถูกด้วยนะคะ เดี๋ยวก็ได้รับของรางวัลไปเลยจากบลจ.วัน ส่วนใครวันนี้ยังตอบไม่ถูกไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในหุ้นละพันวันละกองนะคะ วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะคุณผู้ชม แพรวและทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อน เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ แฮปปี้กับวันหยุดยาวส่งท้ายสัปดาห์วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ